สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์วันนี้เราจะเรียนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม ทบทวนก่อนนะคะ รูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมด 3 ด้าน รูปสามเหลี่ยมมีทั้งหมด 3 ด้านนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียนเรื่อง การจำแนกของรูปสามเหลี่ยมไปแล้วนะคะ จากความยาวของด้านนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างในหน้านี้นะคะ รูปที่ 1 มีความยาว 3 ด้าน ด้านหนึ่งคือ 3.5 เซนติเมตร ด้านที่ 2 คือ 3 เซนติเมตร ด้านที่ 3 คือ 4 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ด้านมีความยาวไม่เท่ากัน เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะคะ ก็คือทั้ง 3 ด้านมีความยาวไม่เท่ากัน ต่อมา รูปที่ 2 รูปสามเหลี่ยม TMB นะคะ มีความยาว 3.2 ซมจุดก็คือเซนติเมตรนะคะ ทั้ง 3 ด้านมีความยาว เท่ากันทั้ง 3 ด้าน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือสามเหลี่ยมที่มีความยาวเท่ากันทั้ง 3 ด้านนะคะ ต่อมา รูปที่ 3มีความยาว 3 เซนติเมตร 3 เซนติเมตร และ 5.3 เซนติเมตร จะเห็นได้ว่ามีความยาว 2 ด้านที่เท่ากัน และอีกด้านหนึ่งไม่ เท่ากัน เราเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่ว จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 รูปจำแนกตามความยาวของด้าน มีรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มีรูปสามเหลี่ยมด้านเท่า และรูปสามเหลี่ยมหน้า จั่ว เพราะฉะนั้นในเรื่องของความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม วิธีการหาก็คือนำความยาวด้านของแต่ละด้านมารวมกัน เราเรียกว่าผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสามเหลี่ยม ก็คือนำความยาวทั้ง 3 ด้านมารวมกัน จะได้เท่ากับความยาวรอบรูปนั่นเองนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนนำใบงานที่คุณครูให้ไปขึ้นมานะคะ เขาให้หาความยาวรอบรูป เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าความยาวรอบรูปคือให้นำทั้ง 3 ด้านมารวมกัน ก็คือนำมาบวกกันนั่นเองนะคะ มาดูรูปที่1กำหนดมา 1 ด้านคือ 6.5 ซม.จุด ก็คือ 6.5 เซนติเมตร มีสัญลักษณ์ขีด 1 ขีดแสดงให้เห็นว่ามีความยาวเท่ากับ 1 ขีดที่เขากำหนดมาให้ 1 ด้านก็คือ 6.5 เซนติเมตร เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือก็จะมีค่าเท่ากับ 6.5 เซนติเมตร 6.5 เซนติเมตร ดังนั้นเรานำ 6.5 เซนติเมตร 6.5 เซนติเมตร บวกกับ 6.5 เซนติเมตร บวกกับ 6.5 เซนติเมตร นะคะ นำทั้ง 3 ด้านมารวมกัน ซึ่งเราจะใช้ความรู้เกี่ยวกับทศนิยมมาใช้ก็คือ วางจุดให้ตรงกันแล้วบวกกันนะคะ 6.5 บวก 6.5 บวก 6.5 นำมาบวกกันนะคะ 5 บวก 5 ได้ 10 บวกอีก 5 เป็น 15 ตั้ง 5 ทด 1 6 บวก 6 ได้ 12 12 บวก 6 ได้ 18 บวกมาอีก 1 เป็น 19 แล้วดึงจุดตรงลงมานะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 เมื่อนำความยาวมารวมกันก็จะได้เท่ากับ 19.5 ซม.จุดนั่นเองนะคะ ต่อมาอีกหน้าหนึ่งนะคะ อีกหน้าหนึ่ง เขาจะกำหนดมาเป็นบทความกำหนดมาเป็นบทความ แล้วให้นักเรียนตอบคำถามนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำคือวาดรูปคร่าวๆขึ้นมาก่อน จากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะมาดูข้อที่ 1 สามเหลี่ยม BKP โจทย์บอกว่าสามเหลี่ยม BKP เราก็สร้างขึ้นมานะคะ BKP BKP นะคะ มีความยาวรอบรูป 50 เซนติเมตร ก็คือทั้ง 3 ด้านรวมกันได้ 50 นะคะโดยกำหนดมาว่าด้าน BK ยาวเท่ากับ 15 เซนติเมตร ด้าน PK ด้าน PK นะคะ ยาว 23 เซนติเมตร โจทย์ถามว่าด้าน BP มีความยาวเท่าใดนะคะ มีความยาวเท่าใด เพราะฉะนั้นเขากำหนดมาทั้งหมด 50 เซนติเมตร ทั้งหมด 50 นะคะ เราจะต้องลบด้านที่เหลือออกคือลบ 23 และลบ 15 50 นักเรียนก็ทดนะคะ 50 ลบ 23 เหลือ 10 ลบ 3 เหลือ 7 2 ลบ 2 เหลือ 4 ลบ 2 เหลือ 2 นะคะ ลบต่อคือลบอีก 15 เหลือ 12 เพราะฉะนั้นด้านที่เหลือคือ 12 เซนติเมตร ทีนี้นำมารวมกันทั้ง 3 ด้านก็จะเท่ากับโจทย์คือ 50 เซนติเมตร ดังนั้นสิ่งที่ตอบคือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ถามว่าด้าน BP ยาวเท่าใด เราก็ตอบว่าด้าน BP ยาว 12 เซนติเมตร สิ่งแรกที่นักเรียนจะต้องทำคือวาดรูปสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นะคะ วาดรูปสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาในกลุ่มได้เลยนะคะ